สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนกันมากางเต็นท์กันที่สะพานมอญนะคะ สถานที่ที่เราจะไปกางเต็นท์ในวันนี้นะคะ ชื่อว่าบ้านน้ำฟ้ารีสอร์ทสังขละบุรีค่ะ อันนี้ก็เรากำลังกางเต็นท์กันนะคะ ไปช่วงเช้าค่ะ ไปวันศุกร์ก็เลยไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคะ วิวจะสวยงามมากๆเลย เราจะสามารถมองเห็นวิวสะพานมอญได้อย่างไกลๆนะคะ ค่าบริการนะคะจะอยู่ที่คนละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ไม่ต้องจองนะคะ สามารถ walk in เข้ามาได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลัง อ่า จัดเตรียมเครื่องนอนของเรานะคะ ในการนอนในคืนนี้นะคะ ก็จะมีพวกที่นอนถุงนอนนะคะ เตรียมของต่างๆที่เราจะเอามาจัดเต็นท์กันด้วยนะคะ
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get
ค่ะ เราได้จัดเต็นท์เป็นที่เรียบร้อย
When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine.
แล้วนะคะ ก็ อันนี้นะคะคือบรรยากาศ ลานกางเต็นท์ของเรา ค่ะ
You bang harder than fourth of July.
ก็ไปกันวันธรรมดานะคะ
I think I can go all night, yeah.
ก็เลยเหมา ลานไปเลยค่ะคืนนี้ อะค่ะ อันนี้ก็
The way you bite your lips,
เป็น บรรยากาศเนาะของ
blush and smile you give,
วิวที่เราได้มองออกไปอะค่ะ ก็จะเป็นมุมกว้างของสะพานมอญเลย
you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you.
ค่ะ ตอนเช้ามืดนะคะ ก็จะมีฝนลงโปรยปรายค่ะ เท่ากับว่าตอนเช้านี้เราได้เจอหมอกด้วยค่ะ หมอกตอนเช้าบรรยากาศดีมากๆเลย อากาศเมื่อคืนก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะคะ อากาศเย็นนะคะ เย็นต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาค่ะ พอมีฝนตกตอนเช้าก็เลยมีหมอกกันค่ะ
R three hundred, Marshall Summit, Lady Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already.
ค่ะแล้วเราก็มาเดินเล่นกันที่สะพานมอญนะคะ ที่เป็น signature ของที่นี่นะคะ เดินชมบรรยากาศวัฒนธรรมนะคะของชาวมอญที่อยู่ณที่นี้นะคะ ตอนเช้าเราได้มีการใส่บาตรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราก็ออกมาเดินชมบรรยากาศต่างๆ วิถีวัฒนธรรมของคนที่นี่ค่ะ รู้สึกน่ารักมากๆเลย มีเด็กๆคอยปะแป้งกันด้วยนะคะ
There's always a crowd, smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Some are lying on the bed,
ค่ะหลังจากที่เราเดินเล่นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะถึงเวลาในการถ่ายรูปนะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เราได้ไปสถานที่ต่างๆหลายที่มากเลย ไม่ว่าจะเป็นด่านเจดีย์สามองค์นะคะ ตรงด่านชายแดนพม่านะคะ แล้วแล้วก็จะมีน้ำตกกาสะเลียงด้วยนะคะ เป็นบรรยากาศดีมากๆเลย อันนี้เป็นชุดของชาวพื้นเมืองนะคะ ถ้าใส่บาตรตอนเช้าอะค่ะ เขาก็จะให้เช่าใส่ชุดได้ฟรีเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ทริปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย